ไปไหนอ่ะ
เรียบร้อยเริ่มเกมได้เริ่มขึ้นแล้ว
ไฟฉายไม่มีด้วย
เราอยู่ในป่ามฤตยูอะ
มันจะอยู่ขนาดไหนกันเชียวอะ
เนี่ยมฤตยูหลายไอ้ฟิวอาจจะตายเลยก็ได้นะ
ไอ้บ้าน
เฮ้ยบ้านไอ้ฟิวเจอบ้านว่ะด้า
โอเคพี่ได้มากัน
โอ
เข้ามา
้
บ้านอะไรอ่ะเจ้า
มันขนาดไหนกันเชียววะมฤตยูตัวละครเหมือนแบบจะเป็นปริโอเลยอะดูจากไอ้แวนเดินแล้ว
เดินเดินกระย่องกระแยงกระย่อง
<laughs> เหมือนจะอยู่ได้ไม่นานเลย
แม่ตาย
ปริโอแดค
เฮ้ย
บ้าน
า
นี่เปิดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกระสุนเหรอ
เจอวิทยุส่งวอวิทยุ
เฮ้ยวิทยุ วอแคนนป๊อป
เรดาร์เหรอ
เออมันเจอคนตายเลย
ได้เรดาร์เหมือนกัน
เฮ้ยเรด้าเหรอเรด้าทำไรอ่ะไหนเปิดติดติดติดปากกระป๋องโรซ่า
ได้ฟิลไปไหนนะมันเหลือ3 คนนะชาเด็กอะ
มันจะขนาดไหนเชียววะ
เรดาร์ตัวจับผีเหรอวะเรดาร์ตัวจับวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
เออแต่
เฮ้ยพี่อยากโดนแน่ใช่ปะ
เปิดยาก
เรด้า
ปลากระป๋องอ่ะ เฮ้ยปลากระป๋องอร่อยเลยอ่ะ
ปากกระป๋องโรซ่า
จริง
ปาไปข้างนอกเลย
วะ โลซ่า
ปาใส่เลยปากกระป๋องโรซ่า
เฮ้ยแวนนี้เปิดได้ปะ
เฮ้ย เข้าดีวะ
มันจะรถสิบล้ออ่ะ
แล้วก็เอ้ยคัตเตอร์แวนเจอ
ดิดดุ
ด้วย
อะไรมีคัตเตอร์
มัน Thai อยู่ไหนมันอยู่บ้านใหญ่เลย
อยู่บ้านเล็กกระท่อมเลยกระต๊อบอ่ะ
บ้านใหญ่ประมาณลงสีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกดอกทำเหี้ยอะไร
นั่นน่ะสิ I already have detector เฮ้ยเป็นเครื่องตรวจจริงด้วย
อ่ะ
detector เนี่ย
ตรวจผีตรวจวิญญาณอะไรเงี้ยวิญญาณร้ายอะ
ถือไว้แล้วกันทั้งนั้นเผื่อตรวจเจอสักอย่าง
ถือไว้เลย จริงเผื่อมันกระแป๊บกระแป๊บอะ
จริงเผื่อมันเตือน
ดีได้เนี่ยกับแป๊บกับแป๊บอะ
เปิดไงนะ
จริง
ประตูอ่ะไม่เข้าใจเออ
<laughs> น้องชายไหนวะ
อันนี้อะไรวะ
ที่บ้านใครเนี่ย
เฮ้ยนี่บ้านใครเนี่ย
เฮ้ยพี่นพเจอกระพริบกระพริบกระพริบ
พี่ พี่บ้านนี้พี่อยู่บ้านนี้
กระพริบกระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้ว
เฮ้ยกระพริบว่ะ บ้านนี้เหรอ objective อ่ะ
จริง
ไม่ใช่ objective หรือผีวะ
เอาแล้วปิ๊บปิ๊บรัวๆเลยปิ๊บรัวๆเลย
ไอ้เหี้ยช่วยด้วยผีมาของ
เฮ้ยหายตัวมันรู้ตัวอยู่หายตัวมันรู้ตัวอยู่หายตัวได้ วิ่ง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 
เอาไปตามกูแล้วตามใครไม่รู้ไม่กระพริบตรงกูแล้ว
ตามกูกันดิด้า
ตามได้ตามได้
ได้ช่วยด้วยขอร้องล่ะ
จุกจุกรัวจุกรัว
ไม่รู้
เหี้ยเนี่ยตัวโดน
ไอ้จุก
วิ่ง
เปิดจริงเลยว่ะ
วิ่งกับไม่หันไปทางนั้นเนี่ย
พี่นพ พี่นพมันยังกระพริบอยู่ไอ้กระพริบอยู่
เออมันอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ย
ป่ากระป๋องโรซ่า
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
แล้วไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยดีนะมีอุปกรณ์ตรวจจับอะ
อ๋อบ้านไหนที่ผมตายเมื่อกี้ที่ผมตายนะ
ทำไมเครื่องตรวจจับกูดังตลอดเลยวะ
ว่าแต่บ้านเป็นรั้วอะมันตามมึงอะเด
แสดงว่ามันตามพี่ไปดิ
ที่ผมตาย้น่ะ
วู้ฮู วู้ฮู้
ไอ้ฟิวตายตรงไหนยังมีชีวิตอยู่นะ
ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ไหนกันนะ
เขาตายตอนที่ผมผีวินวอลที่พี่บอกเจอผีอะผมเป็นคน
อยู่ที่อยู่เนี่ยเข้ามา
อยู่ไหนนะ
โดนก่อนเลย
เฮ้ยดีด้ากระปิ๊บกระปิ๊บแป๊บนึงกระปิ๊บอยู่อ่ะ
<laughs> อยู่ไหนนะ
เอาเลย
เอาผมไม่ได้ปีมาของผมแบบตัวละครหายใจแรงเลยแล้วไม่มี
อยู่ในบ้านที่ผีออกมา
คลิปหายกระพริบแล้วพี่นพ
สบายที่ผมตายเฮ้ยผีอยู่หน้าผมระวังเข้าบ้านแล้ว
เอ้ยไม่ได้ ไม่หรอ
ไม่รู้ว่า
ได้พี่มาแล้วได้
ดีด้าวิ่งไปไหนดีด้าวิ่งไปไหนนี่กูอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไปบ้านนู้นนะบ้านอ่ะไม่ใช่บ้านนะมาตรงนี้เอานี่ไงบ้าน
เอ้ยกระปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บ
กระพริบคือผีจริงด้วยไอ้ผีมันล่องหนเล่นสั้น
เจ
จะเป็นกุญแจด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยกุญแจ ไอ้แวนมี Caster นี่ว่ะแวน
ในบ้าน ไม่ได้รู้
ไอ้แวนมี Caster ไอ้แวนน่าจะตัดได้นะ
เฮ้ยตัดได้นี่ไง
เออเข้าโลดเลย
เปิดยากอย่างประตู
จริง แวนทำไม มันปิ๊บแรงกว่าเดิม
มาแล้วปิ๊บแล้วไอ้เหี้ย
แวน
ปิ๊บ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 ทางไหนวะ
ปิดประตู
ไม่รู้
ปิดประตูแวนมา แวนมาจริง
มันมาอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อยู่กับเราอยู่กับกูพังประตูแล้ว
ไปแล้วกู
ไปเว้ย
กู
นั่งนิ่ง จังหวะนี้นั่งนิ่งแล้วจ้า
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมาจริงเนี่ยกูบอกสัญญามันปิ๊บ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 เหี้ยปิ๊บพอ
ได้อยู่บ้านหลังเมื่อกี้ที่เดินนะพี่
บ้านเมื่อกี้อยู่ตรงไหนของแผนที่วะเนี่ย
อยู่ฝั่งซ้ายสุดเดี๋ยวพี่ที่มันมีสามหลังอะซ้ายสุดของแมปเลย
โอเคนะ
อย่าบอกว่าพี่จะพาเพื่อนมา
ใช่ใช่
ไปหาดีด้าดีกว่า
คืออะไรอะ
ไอ้ดีด้าได้กระสุนเหรอ bullet
ใช่จริงได้กระสุนมา
ไอ้นบได้คานี่ว่ะแบตเตอรี่อะแบตเตอรี่รถอะ
ได้ปืนพกว่ะ
เฮ้ย
พี่โดเอาเปล่า bullet อะได้มี12 นัดเอาเปล่า
กระสุนให้นี่ดิให้นบ
มันให้กันยังไง
กระเป๋าเปล่า เปิดกระเป๋าขึ้นมา
พี่นบอยู่ไหนอะพี่นบอยู่ไหนอะ
แต่มันมีกระสุนหรือเปล่าเฮ้ยแบทปิ๊บปิ๊บแบทปิ๊บ
ปิ๊บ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 
ปิ๊บมาก ถอยหลังล่ะ ผีมันอยู่ทางไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ปีไปปีปีอะไรวะ
มัน
มันน่าจะเดินมันน่ากำลังเดินตามเราอยู่เปล่า
มันใช้กับพี่ไม่ได้เว้ยมันคือกุญแจลงรถเว้ยจริง
ใช่เหรอ พี่ได้ใช่ด้วย
ลาก่อนพี่ได้อยู่ด้านขวา
เฮ้ยมันกดดูด้วยมันเห็นผีด้วยแว่น
ใช่เหรอเออว่ะ
ไอ้เหี้ย มันกำลังล่าเรามันกำลังตามเราจริงด้วยวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้
วิ่งวิ่งเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้ผีตามมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผีตามจริงผีตามจริงผีเดินลักษณะจริง ปิดเลย
ทำไมได้ยินเสียงผีใกล้ๆได้วะหรือว่า
มันติดตามอยู่เลย
ตามไม่อยู่เลยไอ้เหี้ยตามไม่อยู่เลยอ่ะพี่ตามช่วยด้วย
ก่อนไว้
ไอ้เหี้ย ตามไม่หยุดเลยป่านนี้กูเช็คแล้ว
บ้านเนี้ยนะ
ไม่มาไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วเตียงอยู่ไหนมันมีบ้านหลังนี้มันมีเตียงอยู่ นี่ไงเตียงมันไอ้ฟิว
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
โชคดีทุกคน
มันปีได้ปะ
กูแอบใต้เตียง ไอ้ฟิวแล้วไอ้มันเราแล้ว
เดี๋ยว
แสดงว่ากระสุนที่ได้ได้คือกระสุนลูกซองแสดงว่ากระสุนลูกซองแน่
ผีมันเดินวนอยู่ใกล้เนี่ยใครวะ
เออผีอยู่โรงพยาบาลอะไรไม่รู้
เธอผีมาอยู่ซ้ายบนใกล้ๆกูเนี่ย
อ๋อไม่ว่าพี่นัทอยู่กับผมดิ
ฟิวพี่หลบอยู่ใต้เตียงพี่ซ่อนตัวอยู่
ไม่เป็นไรพี่นัท ผมมาพาผีไปแล้ว
ฟิวมันเดินเข้ามาในบ้านกู ฟิว ไอ้เหี้ย พี่อยากลอง
ขนาดไหนเชียวพาผีไปเฮ้ยดูกูใจเลยนะ เป็นเลยนะ
ฟิวมันขำฟิวมันขำเรา
ได้เลย
ฟิว
ฟิวมันขำเราฟิว เฮ้ยไม่เห็นเหรอไอ้โก้ผีโก้ ไม่เห็นพวกกูหรอกพวกกูอยู่ใต้เตียงนี่สัตว์ของจริง
ปิ๊บยาวเลยพี่น้องคิดดูดิปิ๊บถี่เลยอ่ะไปห้องไม่ได้
จริงบอกเลยปิ๊บที่แบบบอเอ๊เงี้ยเลยจริง
ผีร้ายสัตว์
เฮ้ยพี่นัทผีมา
ดีด้าปิ๊บปิ๊บจริง ด้าปิดตู
ไงปิด มาแล้ว
โคตรพ่อมา
เอ๊ะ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 เลยจังหวะนี้
ลาก่อน กูกับดีด้าไม่น่ารอดแล้ว โอเค ดีด้า กูกับดีด้าไปดีแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตอนเมื่อกี้ดีด้าอยู่กูว่าจะรีบเดินออกแม่งหันมาเลย
จริงตอนแรกมันกินได้ก่อนไม่ใช่เหรอแต่พี่นัทก็วิ่งไม่ทันเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ทันนี่มันออกไม่ทันมันยืนขวางประตูเลยมันอยู่ข้างประตูไอ้เหี้ยเดินปุ๊บแม่งพุ่งออกมาเลย
แล้วกูมีปืนกูทำไมกูไม่ยิงวะ
ดีด้าไอ้เนี่ย
มันจวนตัวเขาไม่คิดไม่ทัน เฮ้ยได้เจอรถกระบะเจอรถกระบะ
อยู่ไหนอะ
ได้ไหน
ขวาบนขวาสุดเลย F2 F2 ขวาสุดเลยพี่ด่วนเลย
2
คันนี้ชัวร์คันนี้ชัวร์
เชี่ยไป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 
โอเคเยอะ
อันนี้ไงกระบะแลมโบ
ว่ะเฮีย
เอาดีๆใส่ล้อนี่ไงใส่ล้อใส่ล้อ
ใช่
เออ
อ้าวมันค่าล้ออีกอันหนึ่งใครมีล้อ
โอ้ my god
มี
ล้อสี่อันเลยนี่หว่า
เชี่ย
มีเว้ยผมมีคาร์แบตเตอรี่อ่ะ
คือ
เติมน้ำมันต้องน้ำมันต้องสองถังด้วยขาดอีกถัง
โอ้
ได้มี
แหวนนายนาฬิกาจริงอ่ะ
จริงกูย้อนนาฬิกาไปแล้ว
เรียบร้อย
โอเค
บ้านไหนวะทำไมเสียงโคตรดัง
นาฬิกาดังจัด เยี่ย
Everybody ซานะ
เฮ้ยทุกคน ทุกคน
ฮะ
ทุกคนที่อยู่ในบ้าน ติด ทุกคน
กูเราแอบใต้เตียงในบ้านอยู่อะ
กูก็มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เฮ้ยสู้หลายตัวไอ้เหี้ย
ติดมาผิดหลังอะไรนะ
ติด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 กำลังเข้าใกล้ลงรถกำลังเข้าใกล้ลงรถศัตรูกำลังเข้าใกล้บ้านศัตรูกำลังเข้ามาในบ้าน
ก่อนกูรอละ
ตัวมาแล้วไปช่วยผีบอยแล้ว
กูไปละกูแอบอยู่ใต้เตียง
ไปผีมาผีมา
โชคดี
สองผมเป็นใต้เตียง
โอ้โห เข้าได้เร็วเหมือนกันนี่นะนายนะ เหี้ย
เจอที่อะไรวะ
ผีขำอยู่ในบ้านเนี่ย
แดงเถือกเลยตอนนี้แดงอย่างเดียวแดงใจ
ผีขำมากผีบอกตลกว่ะ
ไอ้ผีเดินลงมาแล้ว
ตลกมาก
เจออันนึง
ครบแล้วป่ะมันใช้ได้กี่ล้อวะสี่ป่ะ
ใช้สี่ล้อแต่มันเหลือถ้าเจอหนึ่งก็เหลืออีกสองอัน
ไปแล้ว
เอาอะไร
เอาเผื่อปานาฬิกาไปเฮีย
เหลี่ยม
ฟิล
โจร
พี่เผื่อปานาฬิกาไป ฟิล
นาฬิกาบอก
ไม่เสียงอะไรไม่ได้ยิน
เอลิเซติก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 ปะล่ะ
ไหนไม่ได้ยิน
น้ำตาโอ้โห
โคตรจัง
แอบ
อย่า
เชียว
แอบแล้วจ้า ขนาดไหนอาจจะขนาดนั้นนะมาแล้วฟิว นาฬิกาของดีจริงมาแล้วมาแล้วฟิว เฮีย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 
นั่นอะไร
ฟิว
เหลือรถแล้วก็น้ำมันใช่ไหม
ไอฟิวหวัดดีไอฟิวหวัดดีไอฟิวหวัดดีมากไอฟิวคอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอรถสองอันแล้ว
ฟิว
หายาก
เราจะตายกันหมดไอฟิวเราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมด
ก็ต้องไปเราจะตายปะ
น่าจะไม่รอดนะ
นี่ไง
ไอฟิวหวัดดีใช่เลยไอฟิวหวัดดีเกิน
เห็นหน้ากลัวเลยอ่ะ
ไอฟิวหวัดดีจัดเลยแม่เนี่ยไอฟิวหวัดดี หวัดดีเลยพี่เรียกกระป๋องปลาต่อ
พี่ไปไหนแล้วพี่
ไอฟิวหวัดดีจริงมาแล้วฟิว
เฮ้ย
ไอฟิว ไอฟิวมาทำไมอ่ะ ไอฟิวมาทำไม ไอฟิวมาทำไม
นั่นเนี่ย
มันดูไอฟิวดิเฮียไอฟิวตายไปแล้วเฮีย เราอยู่ใต้เตียงก็ดีอยู่เลยตอนแรกรอบแรกก็ผี
แต่มันหาไม่เจอจริงอะล้อแกเนี่ย
จริงดิ
ตอนไหนเนี่ย
คือว่ามันต้องไปใส่ก่อนแล้วถึงจะแรนดอมใหม่วะ
ไอฟิวอวดดีจัดไอ้ตายไปแล้วไม่อวดดีเหมือนกัน
ไปเจอแล้วไอ้เนี่ยไปย้อนมาบอกว่า
ตายไหนนะพี่อ๋อขวาสุดใช่ไหม
ตาย
F2
ไอ้เนี่ยไปแล้ว
อวดดี อวดดีใช่ไหม ตาย เฮ้ยธรรมดาติดใกล้ๆบ้านกูแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ผีกำลังกดไข่เลยเฮียกดพี่ว่า
โง่บ้านนี้ไม่ไงเฮ้ยบีบเปิดประตูเองได้
เชี่ยอยู่ F3 มาจริงอยู่ใครไม่รู้ไอ้ฟิว
อยู่ไงฟิว
ผมไม่ได้
อยู่ไงฟิว กำลังเจียงไงเจียง ถ้าผีมันไม่ยอมไปจากที่นี้สักทีวะมันต้องมีใครแล้วแน่เลย
ไม่มี
ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่อวดดีกับผีอยู่เฮีย
ไอ้ฟิวดิ
ไม่มี
ไป F3 อีกแล้วเนี่ยไปบ้านหลัง F3 อีกแล้ว มันต้องมีเด็กชายสักคนหนึ่ง
ไกล <laughs> อะไรเนี่ยเอเลี่ยนเขียว
เดี๋ยวอวดดีจัดเดี๋ยวอวดดี
เออ
พี่กำลังอวดดี
เอเลี่ยนเขียวเนี่ยพี่
เอเล่นเขียว
เออใช่เอเลี่ยนเขียวโชว์เนี่ยเออดูสิ
พี่กำลังไปแล้วผีก็กำลังจะมาเอาพี่เหมือนกัน
ไหน พี่น้องใส่กันไง
พี่นพ พี่นพ
ผีกำลังมา
ด้าขอปืนนะพี่นพด้าขอปืนได้ไหมปืนพี่อ่ะ
ทุกคน
ได้ได้ได้
ด้าว่ากระสุนด้านน่าจะปืนที่ของพี่เนี่ย
วัยรุ่น
ใช่จริงด้วย
วัยรุ่นเว้ย
อีมาอีมาได้ยิงแม่มดิยิงแม่มสักทีดิ
เอออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
กระสุนทำไมมัน reload ไม่ได้อะทำไมมัน reload กระสุนไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อ่า
ทำไมมัน reload ไม่ได้วะ
เฮ้ยยังไง เอาดิเอาดิทะเลเอาจริงทะเลเอาจริง
เฮ้ยลูกซองเฮ้ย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 
ทะเลเอาจริงทะเล
เฮ้ย
ทะเล ทะเลเอาจริง
ทำไมมัน reload ไม่ได้วะกระสุนอะ
ช่วยด้วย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 
อ๋อ
เออดูเวลากดดี
ช่วยด้วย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 
กดแล้ว ดีไม่ได้เว้ยพี่จริง
ลงมา
ช่วยด้วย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 
ลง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 
อ๋อ reload ได้แล้วไอ้เหี้ยต้องทิ้งปืนใหม่มาพี่นัทอยู่ไหน
อยู่นี่ เออ
ไหนอยู่ไหนอะ
ตายแล้วอ่ะ
ทะเลจริงทะเลจริง
ทะเลเอาจริงทะเลเอาจริง
เฮียล้มไปแล้ว
ทะเลเอาจริง
นี่ไง เฮ้ย
อ่ายังไม่หยุดเลยอ่ะไปเลย Thai ใจเย็นแน่เอาเฮ้ย
มันได้ยิงมัน
ไอ้มาแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะ
ทะเลเอาจริง
ไปทิ้ง
เฮ้ยกูจะไปใส่ล้อเหี้ยผีมาเหี้ยมันยิงไม่เห็นเป็นไรเลยอะมีปืนมาทำไมอะ
เออยิงไม่เห็นตายเลยวะไอ้สัส
เฮ้ยดิอย่างน้อยก็ล้มลงไปให้หน่อยไม่ได้หรือไงเฮ้ยเป็นเหี้ยเลย
มึงจะมีปืนทำเหี้ยอะไรมึงก็กลัวปืนกูหน่อยเถอะ
มีปืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ยิงกันมันเลยเหี้ยนึกว่าเคาน์เตอร์ไอ้สัตว์
<laughs>
เหี้ยใส่ล้อกัน
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไปกันได้วะเอาเน่
ไอ้เหี้ยอยู่นู่น
ใส่ล้อเรียบร้อยใส่ล้อแล้ว
อยู่ข้างบ้านไอ้ฟิว
ใส่ล้อแล้วไงต่อไหน
ขับได้ไหมขับได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่งรถ
เฮ้ยใครมันมาใครมาดิวะ
ไหนนั่งด้วย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นรถดิเฮียกูมีกุญแจรถ
เอามา
ขึ้นยังไงอะ
ไอ้กูเป็นคนขับไอ้กูเป็นคนขับกูมีกุญแจรถด้วย
เอาไป เอาให้
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้ฟิว
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
ยิง
เอาไป
เฮ้ยฟิวหรือว่าต้องใส่แบตเตอรี่ตรงนี้วะฟิว
มันจะยังไง
ไอ้แบตเตอรี่ใส่ไม่ได้ รถกล้ามัน
เปิ
ไม่ได้
ดประตูใส่เข้าไปได้ ถ้าเปิดฝากระโปรงมะ
ผมไม่ถึง
นี่ไงฟิวเปิดฝากระโปรงฟิว
แล้วกดดิมันขึ้นนะ
นี่ไง เปิดฝากระโปรง
ฟิวเปิดฝาโปงอะใส่
เฮ้ยเอา
ดิฟิว
ใส่ลงไป
ไป
ใส่ดิฟิว
เฮ้ย
ไปแล้ว
เหลืออะไรอะเครื่องยนต์เหรอพ่อ
เกิดอะไรวะ
เครื่องยนต์ปะเนี่ยคือเขียวเนี่ย
โทโมมิตาเอาเฮ้ย
เครื่องยนต์นี่ใครมีเครื่องยนต์บ้างวะ
แล้วเครื่องยนต์เจอที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เนี่ยโอ
หาย้แล้ว นั่นแหละนั่นแหละประตูนี้แหละ
เขาแค่แรงทะลุอ่ะ
เนี่ยประตูนี้แหละนี่ไง
นี่อ่ะเครื่องยนต์นี่
นี่ไง
แล้วไม่ได้ขึ้นรถ
ไปไปไป
โอ้ไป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 โอ้ดีดาดีดาไม่อยู่แล้วดีดาไปไปดีดาตายแล้วดีดาตาย
ไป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 
ผีแถวนี้นะผีแถวนี้ผีหายไปแล้วหายก็เฮียแล้วเดินอยู่
ไปใส่แม่มเลย
ใส่ไม่ได้ตายดิตายเดินใหม่นะ
เดินแป๊บเดียวเองเนี่ยเดินถึงแล้วไหวมาก
โอเคกูตายแล้ว กูกำลังจะ โอเค โอเค
เปิดละ
ลาก่อน ลาก่อน เฮ้ย72 7
อยู่ตารถอยู่ตารถ
ตาเราเยอะ
ช่วยด้วย
แจรถอยู่ที่พี่นัทไม่ใช่เหรอ
ใช่เครื่องยนต์ก็อยู่ที่กู <laughs> มึงจะไปไหนกัน มาแล้ว ใส่เครื่อง ปิดฝา ขับรถ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เปิดประตูดิเฮียเปิดประตูไม่ได้ เปิดประตู ขับรถ
โอ้รอแล้ว
ไปแล้ว ซิ่ง
เปิดยา
ซิ่งมาก
อะไรมีการ
พิมพ์ก็ easy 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 เฮียตายกันยับเลย
มีแมวมี
AUI FEW เฮ้ย6
เรียบร้อยคนวิว